อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ถึงมาฮอดครับ พบกันที่ตลาดสมพรครับผม
ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนู้น
สวัสดีครับ
เขาเขาเขาไปได้หัวปะ อาจจะขนาดนั้นจังไรนะครับพี่น้องเพราะว่า รถรถรถกับปนัน
รถหลาย
ถ่ายรูปกับพี่ยังลูกยังเลยถ่ายรูปกับพี่ ไม่เอาเอาโทรศัพท์มาด้วย เออไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยนะเนาะ
มีงานคนเดียวนอนใส่มือขึ้นเนี่ย
ไปยังนอนทางห้องล่ะ
เอาเตี๋ยก็จะไปนอนน้ำกัน ไม่ได้ยินไม่เห็น ไม่เห็นก็รู้
ไม่เห็นไม่รู้
เบียร์กับปอยกินตาพ่อว่ากลับอะไรนอนหันได้แล้ว
เบอร์คนว่าไว้คนไปอีหลีตัวหนักไม่ได้บอกเรียนตัวหนัก
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
เอกก็เราไม่ไหน ใส่หมวกมา
เขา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 ปิดแล้ว
ได้ ปิดเข้าข้างหลัง เห็นยัง เห็นยัง เขาจะรำตอนเย็นเนี่ย นี่คนนี้
หนึ่งสอง
เราไม่ได้
ได้บ่เนาะเบิ่งเอาเด้อโอเค เอา เบิ่งเอาเบิ่งเอา ได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งเอาเป็นยังดอกบ่ได้ก็ไทย
มันจะนี่ไปเจอกินไหมครับ น้องได้ของน้ำเลย
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เสียก่อนนะครับฝากกดแชร์ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ